บัดนี้วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 69 ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4. บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5. บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6. บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง ธัมโม เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพทา นัตถิเม สรณัง อัญญัง สังโฆ เม สรณัง วรัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพทา 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสัสสิรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมโมสะ สัมมาสมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยัญยุตตคุณโยคาวสัปปวัตตังอัตสุมิตยังหิปิตเทวยาธาติทันเทเอกังวินา ตทิตะเรสมะสัมภะเวนะโรเกกทาจิจะจิเรนจะปะตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัทธัง วินยูหิปันทิตชาเนหิวิชัญญารูปังโรกังหิเกหิจิกทันจุปาลภานิยังเกสันจิสุทธุวิหิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมานัสสิสุทธปัสสะททานังปุญญาธิกานามาสมุตตนะตมะปุณณภูมังทุกขปมุจจนะมุขสุร สารนังคตานังโปชาระเหสุปารมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมาระโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคามณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณเนสุนามัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปัสสนจิตตาตัทธานุปาริจาริยาสัทธารตาจาปุญเญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจายายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสะทกาโร 8. นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามาลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสวิริโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโรกัสสะวิสุทธิมัคคังเนยานิโกธัมมทรัสสะธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโน Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. 9 บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. สาธุ